รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาทเท่านั้น ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์สบายๆครับ อาทิตย์นี้ เป็น อะไรที่พิเศษอย่างยิ่งครับสำหรับผมนะครับ คือ วันนี้จะมีการ แถลงข่าว นะครับเพื่อจะเปิดแกลเลอรี่นะครับชื่อ ภูมิศิลป์นะครับภูมิศิลป์แกลเลอรี่เนี่ย ผมได้จับมือกับทางอาจารย์จิวนะครับ ซึ่ง เป็นนัก ศิลปินที่ใช้ charcoal ที่ยอดเยี่ยมสุดในประเทศนะครับ เขียนกับเรื่อง ในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นความสุขนะครับ แล้วก็ ทางภูมิพฤกษาเนี่ยกับทางชีวากรุ๊ปก็ได้เข้ามาสปอนเซอร์แกลเลอรี่นี้ครับ ผมอยู่ที่ชีวาแคสเซิลครับสวยเหลือเกินนะครับช่วงยามเช้าดูดอกกุหลาบเลยครับ แสงอาทิตย์ ช่วงเช้าๆนี่เป็นอะไรที่สดชื่นดูสายลมนี่ครับ ที่นี่ เป็นเหมือนสวงสวรรค์สำหรับผมครับเป็น sanctuary เป็นที่หลบภัยเป็น castle นะครับ ข้างหลังผมนี่เป็นสวนสไตล์อังกฤษครับที่ชีวาแคสเซิลครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะมีแขกนะครับ ผมเชิญพี่อนุชิต มาร่วมในพิธีแถลงข่าวด้วยนะครับ ครับดูจากภาพโดรนชีวา Sanctuary เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับขนาด1,000 ยูนิตนะครับมูลค่าประมาณ 2,000 ล้านเนี่ย แต่เราใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงคือเราไม่กู้เลยนะครับ เรา เดินทีละก้าวนะครับทานข้าวทีละคำทำทีละเรื่องนะครับ แนวคิดและแรงบันดาลใจที่ผม จะทำแกลเลอรี่ชื่อภูมิสิทธิ์นะครับก็มาจาก Nostalgia คือความทรงจำอันแสนสุขของผมครับ ตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับ ผมคุณแม่ผมเนี่ยที่ท่านจบ จุฬาจบแพทย์ศิริราชนะครับ ทำงานถวายให้กับสมเด็จย่านะครับ แพทย์พอสวนะครับ คุณแม่ทำโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนนะครับ เป็นข้าราชการ ผมก็รับราชการตามที่แม่สั่งไว้ แล้วแม่ก็สั่งว่าห้ามลาออก ก่อนเกษียณนะครับ จำคำแม่ก็สอนจนกระทั่งเกษียณอายุนะครับ ครับตอนที่ผมรับราชการนะครับ ตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยอธิการบดีที่วังท่าพระ ผมก็มี โอกาสถวายงานให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา ก็เป็นความทรงจำที่แสนสุขครับ ผมก็เริ่มสงสัยว่า ที่ผมเรียนมานะครับที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนมาอยู่เมืองนอกเป็น10 ปีเนี่ย ดูเหมือนจะไร้ค่ามากเลย เพราะว่าประเทศไทยเรามีของที่มีค่าของโลกอยู่แล้ว คือเรื่อง subsistence economy คือเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่า สังคมไทยจะไม่ต้องมีแกลเลอรี่ของพระองค์ท่านแหละ นะครับ อาจารย์จิวนี่ก็ เขียน drawing โดยใช้ charcoal นะครับ เขียนแต่รูปในหลวงอย่างเดียวรัชกาลที่9นะครับ เขียนเป็นร้อยๆพันๆรูปเนี่ย ผมก็ถามอาจารย์จิวว่าทำไมอาจารย์จิวถึงใช้ charcoal เขียน charcoal นี่คือถ่านนะครับ อาจารย์จิวบอกว่าถ่านนี่เป็นอะไรที่super basic ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อหาที่ไหนเผาฟืนก็ได้ถ่านแล้วนะครับ ครับที่ชีวา Sanctuary และชีวา Castle เนี่ยเราเดินตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเคร่งครัดครับ เรามีสวนผักออร์แกนิกขนาด 9 ไร่ เราปลูกอย่างเราทานได้เราตอนนี้ปลูกได้ครับ เรามีพี่ม้าอารมณ์ดีนะฮะพี่วัวอารมณ์ดี พี่แกะอารมณ์ดีครับ เรามีไข่ไก่ เรามีผักปลอดสารพิษนะครับ เดินตามแนวคิดของพระองค์ท่านอย่างเคร่งครัด เพราะว่าความทรงจำเยาว์วัยแสนสุขผมเนี่ย ทำให้ผมเดินตามสิ่งนี้ เชื่อสิ่งนี้ครับ พอเราเชื่ออะไรบางอย่าง เราศรัทธาอะไรบางอย่างนะครับ พละห้าอินทรีย์ห้าก็เกิดขึ้น ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญา เราทำโครงการขนาด 500 หน่วย นะครับที่ The Castle ทุกวันนี้ยังไม่ได้กู้เงินแบงค์แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมถูกทำให้เชื่อ จากผลลัพธ์นะ ตอนทำงานชัยพัฒนาเรามีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย empirical risk แปลว่าความจริงเชิงประจักษ์นะครับ ภูมิศิลป์แกลเลอรี่ ได้ประกาศ จัดตั้งแล้วนะครับ อีกไม่นานเกินรออีกสัก2 เดือนครับ เราจะเปิด Open to Public นะครับสู่สาธารณชน ตอกย้ำความพอเพียงของการใช้ชีวิตนะครับ ก็ seeing is believing ครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม แต่ในวงการศิลปะพวก artist ในศิลปากรเนี่ยนะครับ อาจารย์จิวถือว่าเป็นหนึ่งในตักมอ <laughs> สุดยอด เขียน portrait โดยใช้ charcoal ครับ ซึ่งหาคนเขียนน้อยมากแล้วนะครับ ในประเทศนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานจริงๆกันนะครับ รวมถึง เดี๋ยวผมจะมีแขกพิเศษคือพี่นุชิตเดินทางจากกรุงเทพนะมาร่วมพิธีแถลงข่าวกับผมครับ ชมด้วยกันเลยครับ ใช่ไหมครับผมอยู่พี่ชิดเป็นดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลย
โอ้อาจารย์
วันนี้เป็นวันสำคัญมาก เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมีงานแถลงข่าวที่ใหญ่มากเลย
ครับ
ระหว่าง
การร่วม
ร่วมมือกันระหว่างชีวากรุ๊ป
ครับ
กับภูมิพฤกษา
โอ้นี่เขาใหญ่นะอาจารย์
โอ้โหเป็นพี่
ชีวากรุ๊ปก็ใหญ่ก็ใหญ่
เต้ยทางด้านเรื่องสมุนไพรเรื่องยาสีฟันนะครับ
อ่า
ซึ่งทางภูมิพฤกษาเนี่ย มีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง
ครับ
ชื่ออาจารย์จิว
อ๋ออาจารย์จิว
อาจารย์จิวเนี่ยรู้จักผมมา50 ปี 40-50 ปีแล้ว
อาจารย์ตอนเรียนอยู่สถาปัตย์อาจารย์จิวอยู่จิตรกรรมใช่ไหม
ใช่ครับคณะติดกันก็เลยรู้จักกันแต่เป็นคนมีฝีมืออยู่แล้วเป็นระดับประเทศนะฮะ
ครับ
แล้วก็วันหนึ่ง ธรรมชาติจัดสรรให้
มาโคจรมาเจอกันอีก
40 ปี
<laughs> นะฮะ
นะก็เลยเกิดเป็นที่มาของเมกะโปรเจกต์
ครับ
เรื่อง ภูมิศิลป์แกลเลอรี่
อืมครับ
นะครับ ภูมิศิลป์แกลเลอรี่เนี่ยเนื่องจากอาจารย์จิวเนี่ยเป็นคนที่รักและศรัทธาในหลวงมากนะครับเขียนรูปท่านเยอะมากแล้วเขียนจากจินตนาการความรู้สึกอะ
ครับ ครับ นะคือลึกๆส่วนลึกมา
inner นั้นรูปอาจารย์จิวเนี่ยก็จะมีชีวิตชีวามากเลย ก็หลังจากตกผลึกแล้วก็ตกลงว่าเราจะเปิดแกลเลอรี่ร่วมกันชื่อภูมิศิลป์
อืมโอ้ดีเลยอาจารย์
ครับเดี๋ยวผมพาพี่เข้าไปชมแกลเลอรี่กันนะครับ
ครับครับดีเลยครับ
ภูมิศิลป์นี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่ตอนนี้เป็น complex เนี่ยที่อยู่ในชีวาแซงจูรี่ที่เขาใหญ่เนี่ยเป็น art complex นะครับ
อืม
art complex ก็คือจะเป็น exhibition เป็นบางอันก็บางอาคารก็เป็นที่พักของ artist
ครับ
มีการจัดคอร์สศิลปะนะครับ
แล้วอาจารย์บอกจะมีบางทีก็มีทำงานศิลป์อยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
รอบนี่แหละครับ
ครับ
เป็นที่คึกครื้นนะครับ
ผมได้ข่าวมาอย่างนั้น โอ้เยี่ยมเลย
ก็เราจัดประจำนะก็ เดี๋ยวสักพักก็จะมีการแถลงข่าวเป็นทางการนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเชิญพี่ชิดเป็นสักขีพยานด้วย
โอ้ได้เลยอาจารย์
เชิญนะ ผมเรียนรู้เรื่องความพอเพียงที่ศิลปากรนะครับ แล้วผมก็ ไปเจอ กัลยาณมิตรนะฮะ คืออาจารย์จิวนะครับพวกเราเรียกว่าอาจารย์จิวแล้วกันนะครับ อาจารย์จิวนี่ก็มีความศรัทธาต่อ ในหลวงรัชกาลที่9ไม่น้อยกว่าผมนะครับ วัดจากสิ่งที่ท่านทำเนาะ ท่านเขียนรูปแล้วก็ท่านเขียนรูปรัชกาลที่9เป็นหลักนะครับ ความฝันที่ผมฝันมาทั้งชีวิตนะครับก็เกิดขึ้นนะ ผมทำแกลเลอรี่ รออาจารย์จิว โดยผมไม่ทราบสาเหตุนะผมก็ทำผมไป ในหน้าที่ผมเป็นสามที่ผมก็ทำไปนะครับ จนกระทั่งเกิด ตำนาน ชีวาภูมิศิลป์แกลเลอรี่ครับ ครับอันนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะฮะจะเป็น เรียกว่าอะไรดีเรียกว่า station แล้วกันนะมีประมาณ5 station นะครับ จะมีที่ Artist in Residence มี Artist มาอยู่ที่นี่นะครับมาทำงานที่นี่เนี่ยเราเคยทดลองจัดด้วยนะครับนี่จัดจริงเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศข้างในก็จะมีรูปแต่รูปทั้งหมดจะเป็นรูปของอาจารย์จิวทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งเป็น permanent exhibition แล้วก็เป็น temporary ก็คือ เราเป็นแกลเลอรี่เล็กๆนะครับงดงามเหลือเกินนะครับเล็กๆสะท้อนถึงความพอเพียงนะครับ ก็ ผมก็หวังว่า ก้าวเล็กๆเนี่ยภูมิศิลป์แกลเลอรี่นะครับ ก้าวเล็กที่มัน เป็นก้าวที่ใหญ่เหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านทิ้งเอาไว้ให้กับผมก็คือ วิธีคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็สะท้อนมาเป็นชีวาแซงจูรี่ทุกวันนี้นะครับ แล้วเราก็ จะโต ตามสภาพของธรรมชาติไม่เร่ง ไม่รีบนะครับ
ผมคิดว่าผมจะเขียนรูปในหลวงเยอะๆเพื่อที่จะให้คนได้ เอาไปแบบกระจายคือคิดว่าจะเขียนรูปแล้วก็แจกไปเรื่อยๆให้มันแบบมีเยอะๆผมต้องการแค่นี้นะ ซึ่งไม่ได้คิดเลยว่าเขียนรูปแล้วจะขายได้ไม่ได้นะ แล้วเราก็พัฒนาเรื่องเทคนิคไปเรื่อยๆนะ อาจารย์เชี่ยวเรียนสถาปัตย์เราเรียนจิตรกรรมแต่ว่าได้รู้จักกันเจอกันบ่อยมากบางทีตอนกลางคืนไปกินข้าวร้านเกี๊ยวก็จะเจอกันอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปออกค่ายด้วยกันนะ ก็พอจบออกมาคนในสมัยก่อนไม่มีมือถือไม่มีอะไรหายไปเลยจากชีวิตไม่เจอกันเลย40
40 ปี
ปีนะ และพระเจ้าก็พามาเจอกันนะ <laughs> ผมถือว่าแม่ไม่รู้จะหาเหตุอะไรเลยนะเคยมีคนถามอยู่เรื่อยแล้วก็บอกว่าเขียนไปกี่รูปนะบอก แต่จะนับเริ่มนับนะเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเขียนวันละรูปอ่ะปีหนึ่งก็น่าจะได้สัก200 รูปอ่ะสมมตินะคนมาดูงานที่เขียนด้วยความรักซึ่งจะไม่เหมือนกับงานที่ประกวด เพราะว่างานจะมีความสมบูรณ์ในตัวทีละรูปนะซึ่งมันอาจจะคล้ายๆกันกับรูปอื่นแต่ว่า ในแต่ละรูปเนี่ยมันจะมี ความรู้สึกอะไรที่เราใส่ลงไปตั้งใจทีละรูปทำทีละหน่อยอย่างที่อาจารย์เชี่ยวบอกว่าให้กินข้าวทีละคำนะค่อยๆทำอะไรเงี้ยเราไม่ได้ว่าปั่นแล้วเอา20รูปวันนี้อะไรไม่ใช่นะผมเขียนวันละรูปนะที่จะให้ดีเนี่ยบางทีเรามีเวลาที่จะเขียนจริงๆชั่วโมงเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไปหาข้อมูลแล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนั้นอยากให้คนมาดูที่แซงชูรี่เขาใหญ่
ครับ
ดีใจค่ะที่วันนี้ก็มาเจอ ผู้ใหญ่ระดับประเทศคืออาจารย์เชี่ยวเนี่ย ได้เห็น คุณค่า ประโยชน์ในสิ่งที่เราสองคนก็ทำเงียบๆความดีของอาจารย์คืออาจารย์เป็นคนพอเพียงเป็นคนไม่โลภไม่อะไรเนี่ยชีวิตเรียบๆในแบบของอาจารย์แล้วก็ รักในหลวงเหมือนกันถือว่าอย่างที่อาจารย์ในหินบอกว่า ความดีของทุกๆท่าน นำมาให้มาเจอกันวันนี้แล้วก็ จะได้ นำสิ่งที่เรา ทำเนี่ยออกไปช่วยคนต่อไปก็ขอบคุณอาจารย์เชี่ยวขอบคุณ ชีวากรุ๊ปที่ให้โอกาสเราสองคน ได้มาร่วมงานนะคะ
ครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือที่ตั้งของภูมิศิลป์แกลเลอรี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมข้างในกันก่อน
อ่า
นะครับ นี่ครับภูมิศิลป์แกลเลอรี่นะครับเชิญเลยครับพี่
โอเค อาจารย์ แนะนำเลยเลยครับ
ครับ
จากสภาวะมลพิษฝุ่น PM 2.5 ในเมืองใหญ่ที่เข้าขั้นวิกฤต ที่มีผลต่อสุขภาพของท่านและคนที่คุณรัก นี่คือทางเลือกที่อาจจะเป็นทางรอดกับโครงการคอนโดเดอะชีวาแคสเซิลคอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ แหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดให้ลงทุนแล้ววันนี้ จองสิทธิ์เป็นเจ้าของทันที จากราคายูนิตละ 1,690,000 บาท เหลือเพียง 333,000 บาท เท่านั้น จำง่ายๆกับแคมเปญสุดว้าว ลงทุน 3 ห้องจ่ายเพียงล้านเดียว สนใจสอบถามโทร 064 524 5709 เดอะชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดหรูแห่งใหม่ แหล่งธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,680,000 บาท เหลือเพียง 1,280,000 บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรี ค่าส่วนกลาง 1 ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064 524 5709 081 421 8323 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก